วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft วันนี้เราจะมาอัปเดตบ้านต้นไม้กันนะครับ บ้านต้นไม้ก็จะเป็นห้องสมุดแบบนี้เลย เท่ๆ เก๋ๆ ส่วน เอ่อ คือแบบว่า คือผมขุดเจอเพชรแล้วนะครับ ประกาศไว้เลย ผมขุดเจอเพชรแล้ว วันนี้เลยว่าจะมาเอาเพชร ไปเอาเพชร ไม่ใช่มาเอาเพชรนะครับ วันนี้ว่าจะมาจะไปเอาเพชร เดี๋ยว อันดับแรก เดี๋ยวผมจะต้องหาไม้ก่อน จวบ จวบ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้ ครับเป็นหนังสติ๊ก ครับ ต่อไปเป็นตึกตึก ตึก แล้วทีนี้ก็ครับคว้า pickaxe โอเค เสร็จครับท่านผู้ชม ไป เราไปเลยฮะต้นไม้มันโตแล้วเหรอครับท่านผู้ชม ทำไมต้นไม้มันโตไวจังวะ คือแบบผมสงสัยมากเลยทำไมต้นไม้มันโตไวอย่างวะ เป็นแตงโมละ แตงโม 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 แตงโมเลือดตัวใหญ่ๆ วันนี้เราไม่ขุดเลยเลยนะ เรามาแค่ขุดแร่นะครับเนี่ย ไม่มีอะไรจำเป็นเลยนอกจากการขุดแร่ วิ่งไปเลยนะครับ จั๊วะ ตรงนี้ไม่มีอะไร ผมจำได้นะว่ามันมี นี่ไง นี่ไง จำได้ละ นี่นี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้แหละที่ผมขุดเจอเพชรอ่ะ เจอเจอไอรอน นี่แร่เต็มเลย เดี๋ยวขุดทีละส่วนนะครับ เจอเพชรได้ตรงเนี้ย แล้วก็ขุดไปเจอไปเจอแร่ แร่ แร่สีแดงไม่รู้แร่อะไร เหลือ อี พี นี้ผมว่าน่าจะได้ไปประตูนรกแล้วล่ะครับ อี พี เนี้ย โอ๊ย น่าว่าจะวุ้ยลืมลืมบอกไปนะครับ เจอทองด้วย อี พี นี้น่าจะได้ไปประตูนรกนะครับ อู้จั๊วจั๊วนี่ทองเยอะด้วย นี่นะครับ ไม่เสียแรงที่ขุดมาเลย จั๊วเก้าอันนะครับโอ้ย อย่างเยอะ อือหือ เจอเยอะมากเลยครับ เป็นเหล็กเป็นอะไรบ้าง ไปต่อ หัวเจาะนี่ตรงนี้ก็จะมีหินสีแดง นี่ตรงนี้จะมาเจอไอรอน จริงๆผมไม่กล้าขุดไอ้พวกนี้ผมก็เลยแบบ เริ่มแบบว่าเว้นไว้ก่อนแล้วก็มาขุดตอนถ่ายคลิปนะครับ ไอรอน นี่เจอไอรอน แล้วก็เจอทอง ทองเจอโคตรบ่อยเลยจะบอกไว้ก่อนนะครับ ทองเนี่ย เจอโคตรบ่อยเลยทอง คือแบบทองมันเอาไปทำได้หลายอย่าง เจอบ่อยจริงแบบตอนนี้ปาไปสิบสี่และสิบห้าแล้วเนี่ย ปาไปสิบห้าแล้วนี่นะครับพระเอกของเรามาแล้วพระเอกของเรา เอ็ม วี เลย นี่ ต้องขุดดูรอบๆด้วยนะว่ามันมีลาวาหรือเปล่า อย่าบอกนะมีสองเม็ดอ่ะ มีสองเม็ดจบเลยนะเว้ย อุ้ยมีเยอะมีเยอะอยู่มีบนเพดานด้วย เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ อ้าวแล้วทอที่เราปักมา หาไม่เจอ อู้สองเม็ด สามเม็ด สี่เม็ด มีอีกไหม มีสี่เม็ดนะครับท่านผู้ชม วู้ และเดี๋ยวเราจะไปหาลาวากันนะครับจุกกู้จุกกู้เลยดูสี่เม็ด diamond diamond กับทองครับโอ้โห คุ้มเด็ดๆทั้งนั้นเลยที่ออกมาเนี่ย เดี๋ยวขึ้นไป เดี๋ยวเดี๋ยวไปขุดหินหินหินประหลาด หินประหลาดนะครับมันจะอยู่ตรงบริเวณตรงเนี้ยมันจะอยู่บนบริเวณตรงเนี้ยครับ เออเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไง ผมเจอแล้วผมเจอสองทางเลยแต่ว่าเดี๋ยวเลือกไปทางหนึ่งแล้วกัน โอเค ไป let's go มานะครับจังหวะนี้ขุดไปแล้วเฮ้ยเจอลาพิสสีแดง เออเนี่ยไอ้แร่เนี้ยที่ผมที่ผมบอกเนี่ยว่าผมเจอเนี่ย แร่อันนี้แหละ แร่สีแดงเอาไปทำอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ มันน่าเอามันมีประโยชน์อยู่แล้วครับเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน โดยชั้นชั้นเนี้ยขุดมาจนถึง bedrock อ่ะ ขุดจนถึง bedrock จั๊ว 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 อืมขุดเยอะ เนี่ยขุดจนมาถึง bedrock เจออยู่แร่เดียว ไปกลับขึ้นบนแล้วก็เดี๋ยวไปขุดอีกอันนึงต่อ ฮะ เดี๋ยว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  ทำไมเป็นอย่างนี้วะ โอ้ยโอ้ย กระโดดกระโดดกระโดดขึ้น เออเมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ยกระโดดขึ้นมาหลายนาทีแล้ว จั่วจั่ว นี่เดี๋ยวไปแล้วก็ จะมาตรงนี้อู้ ลงไปเลยนะครับท่านผู้ชมลงไปเลยว้าว โอ้อันนี้ก็ขุดถึง bedrock เหมือนกันนะชั้นนี้ ขุดถึงเบดล็อกหมดเลยครับ จังหวะนี้ก็ อ๋อตรงนี้ไม่เจออ๋อตรงนี้ไม่เจอลืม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  อุ๊ย ขึ้นลำบากเหลือเกิน โอ้ย ตอนลงลงอย่างง่ายตอนขึ้นขึ้นอย่างยาก เจาะเจาะ เจาะเจาะเจาะโอ้ย โอ้ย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  ขุดเจอไดมอนด์ก็พอใจแล้ว โอ้โหยัง ยังไม่หมดอีก นี่ต้องปีนแบบ ต้องเดินขนาดไหนเนี่ย โอ้ยหมดยัง จึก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  เจ็บเจ็บ โอ้ไกลเหมือนกันนะครับเนี่ย อุ้ยอุ้ย แตงโมเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บแล้วกันแตงโม แตงโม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 โตใหญ่ๆลูกนี้สบายดีจัง ร้องเพลงมั่วหมดเลย เผา เผาเหล็ก เผาทองเผาเหล็กเหล็กเหล็กยังเพิ่งเผา เหล็กยังไม่เผา นี่ไม่รวมมาเลย torch diamond เอา diamond เก็บเลย เอาดินมาเอานั้นไป โอเคนั่นเดี๋ยวเอาเรือเอาเรือมาเอาดินเก็บ เอาดินไปอะ ดินไว้ แล้วนี่มารวม หินนะหิน หินรวม ไม่มันมืดละพรุ่งนี้นั่น พรุ่งนี้พรุ่งนี้ โอ้ยป่าก็อุดมสมบูรณ์ เราเล่นกันมาสามภาค สามภาคแล้วนะครับ อุดมสมบูรณ์แบบ เอ้ยไอหมอ เฮ้ย โลกเราก็อุดมสมบูรณ์นอนเลยดีกว่า พรุ่งนี้ตื่นมามีอะไรทำเยอะ ตื่นเช้า ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลกุ้มเนาะ โอ้ย อะไรวะ วางเรือ อู้หู ไหวไปเลย อ่ะเดี๋ยว ลืมเอาที่ขุดมาเอ้ยลืมเอาที่ตักลาวามา ลืมลืมลืม เดี๋ยวว่ายกลับไปก่อน เอาได้ใบบัวมาด้วย จบ โอ้ย จัวจัวจัว ตักอยู่นี่ ตักมาแลกกับใบบัว เฮ้ย ขึ้น ไป let's go ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยคนละเรื่องแล้ว เอาลามะ เอาเรามาเจอลามะกันที่นี่อีก อะไรมันจะ perfect ขนาดนี้ โอ้ย โอ้โอ้โอ้ย เอาตักซะหน่อย เอาทำไมตักลาวาไม่ได้อะ ท่านผู้ชมผมตักลาวาไม่ได้อะทำไมอะ ผมคิดออกแล้วว่าจะทำยังไงดี น้ำมา
นี่สั่งนานแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้ ทำไมเป็นเนี่ย เอ้า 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 เอาอะไรวะ เอาลาวาหาย เอ้า คืออะไรก่อน เออ เอ้า เอา เอาอดีตมันเคยเป็นลาวา ปัจจุบันมันกลายเป็นน้ำแล้วเราอย่าไปนึกถึงมันเลย
เท่าไหร่
ไปหาลาวากันต่อดีกว่า เราจะต้อง
ทำไมมันยิ่งถูกลงถูกลงวะ
ลุยกันเลย ไปเอ็กเปโตปัตโตนม เดเด เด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 เฮ้ยมันจะชนอยู่แล้ว กลับบ้านดีกว่าไม่น่ามาแล้วไม่น่ามาเลย กลับบ้านกลับบ้าน โดนเจ้าของเกมบิด
แปดสิบนี่แก้ว
ปะ
บาท
ลงแล้ว โอ้ย เฮ้ย
ได้ส่วนลดมาร้อย
คลิปนี้ต้องทำอย่างอื่นก่อนปะวะ
สิบบาทนี่ไม่ได้เรื่องเลยใช่ไหม
ต้องทำอย่างอื่นก่อนแล้วคลิปเนี้ย เดี๋ยวนะ จำได้ว่า เออจำได้ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้างั้นเราสร้างนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวสร้าง pickaxe
พอดีเบอร์ดี เสียงเบาๆดิ
pickaxe diamond ก่อนเลย อันดับแรก pickaxe diamond เหลือเม็ดหนึ่ง เก็บเม็ดหนึ่งไว้ ไว้สร้างประโยชน์ อู้ได้ทองทองเยอะเลยทองเยอะ ทองปลอม ว้าวทองสิบห้าคิดซีคิดซีคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ นี่นะครับ จังหวะนี้ต้องเอา pickaxe ทองไปขุดเหมือง ใช่ครับ นั่นแหละ ความคิดผม เอาเอาเอาทุยเอา pickaxe ทองไปขุดเหมือง ฉลาดใช่ไหมฉลาดกดไลค์ ใช่กดแชร์ โอ้ย ตรงไหนเนี่ย อ๋อมันอยู่ไหนอ่ะ มันหายอ่ะท่านผู้ชม ตรงนี้ปะวะ นี่นี่ เออ ผมมาทีไรผมงงเลยทุกทีเลย โอ้ โอ้พระเจ้า ลง ขุดด้วยเลย ขุดไวจัด เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นนะ sorry เดี๋ยว จะพังไวเกินไปเปล่า โอ้ น้ำตาจะไหล พังไวจัดเลย
แสดงว่ามันนานเนี่ยเพราะมันละลาย
จัว จัวจัว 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 จัวจัวเลย เจอ pickaxe โอ้ย การเดินทางอีกยาวไกล เฮ้ยทำไมเรามันมีน้ำโอ้ยมันมีน้ำในตรงนี้เนี่ย อุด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  อุด อุดดำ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 น้ำดำน้ำดำน้ำว่ายทวนกระแสน้ำ ปิดยังไงอะ จั่ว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 นี่ไง ปิดแบบวิธีชาญฉลาด เอามีอีกเอาเออเจริญ จั่ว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  จั่วจั่ว เอาจั่วจั่วไม่มาแล้วจั่วจั่ว จั่วจั่วจั่ว ต่อมาก็จั่วจั่ว จั่วสวยจั่วจั่วเลย ต่อไปก็ ไปไปต่อ จุดจั่วเลย เอาอ๋อ ลืมลืมลืม ตั้งแต่ตรงนี้ไปมันก็ ทำได้ชั้นเดียว โอเค สวย วันนี้เราเฟลภารกิจอะภารกิจคือการขุด obsidian แต่ ถามว่าได้ไหมก็ไม่ได้ ตัก ตักลาวาไปหา ตักลาวาก็ไม่ได้ พอตักน้ำก็กลายเป็นหิน งงกับเกม Minecraft อ่ะ โอ้ย ปลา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 เอ้ย ปลาปลาปลา ปลา ปลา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  Welcome เอา welcome ไปเลย welcome อะไรล่ะ โอ้ย อืม อืมอะไรวะเนี่ย โอ้ย เอาไงดีวะ ลาวาก็ไม่ได้ หมดกันชีวิต ได้ pickaxe มา pickaxe diamond ถ้างั้นเราจะไปตะลุย ทุย เราจะไปตะลุยหา หา เราจะไปตะลุยดงป่าขมวดกันนะครับท่านผู้ชม เพื่อหาลาวานะครับ ว้าว ดงป่าขมวด เราจะต้องไปกันวันนี้ คืนนี้ วินาทีนี้ ชั่วโมงนี้ เอ้ามันไม่เหมือนกันนะ เอาทองเก็บ เอาของไม่จำเป็นเก็บ โอเค เราจะมาดูตรงป่าขมวดกันนะคะ ไปแล้ว เราจะแค่ว่ายน้ำนะครับ ไม่ใช่ดิเราเราแค่จะเดินเราจะเดินทางแค่ทางน้ำ ทางอื่นเราว่าไม่น่ารอด หลง หลงทาง แล้วมันทางแยกด้วยไงเอาทางนี้ทางนี้ตัน เอสเปโตปัตโตนุม โลกภายนอก โลกภายนอก ที่ ไปต่อไม่ได้ ตอนนี้มืดแล้วต้องรีบกลับบ้าน รีบกลับบ้าน เฮ้ยยังไม่อยากนอนบนเรือ กลับบ้าน เดี๋ยว สำรวจหน่อยไหนๆก็มาแล้วสำรวจสักนิดนึง โอ้ทางนี้ตัน มืดมืดมืด เหมือนเป็นแม่น้ำอ่ะเหมือนเป็นแค่แม่น้ำมันไม่ได้มีเชื่อมต่ออะไรเลย กลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน บ้าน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  โอ้ย กลับบ้านก่อน ทุบทุบเรือทุบเรือ ทุบเรือ เรือ โอ้ยกลับบ้านกลับบ้าน เฮ้ยกลับบ้านนอนดีกว่า ก้า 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 ตื่นเถิดชาวไทยโอ้ อี พี นี้จบไปเท่านี้แล้วกัน อี พี เนี้ยเป็น อี พี ที่สั้นที่สุดละ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ